อืม
เนาะถือก่อนเขาเจ้าสิได้คลิปนี่เขาก็จะเอาคลิปหนึ่งก่อนนี่
เป็นจั่งใดผู้สาวหนังค่ะถามมาดิถามมาเนี่ย
เออ อยากถามความรู้สึกไอ้ต้นน่ะเป็นได้ได้ได้มาพ้อผู้สาวแล้วก็มีโอกาสที่ถือกระเป๋าอีกดิ
โอ้โฮ
คือแบบคือบ่ต้นกับบ่ได้เคยแบบมีผู้สาวงามที่นี่นั่งอยู่ข้างๆเทื่อใด
เฮ้ย
เออ
นอกจากเมีย
อ๋
อ้าวโ
เออนอกจาก
อ
ฮ
เมียนะ
แล้วอยู่เว้าเป็นแล้วอยู่เป็น
คือ
ครึ่งให้แน่นะ
เห็นผู้สาวแบบนี้น่ะ
ว่าหาก้อนหินให้แน่อ้าย
มันเป็นได้ กล้าอยู่ใกล้เพิ่นบ่เป็นได้คือว่าอยู่ใกล้เพิ่นได้
อะฟ้องอยู่เนาะ ฟ้องเลย
โอ้ยบ่
บัด
ฟ้อง
ต้นก็คือแบบเก่งๆหน่อยหนึงนะ
เก่งๆหน่อยหนึงเนาะ
เก่งๆหน่อยหนึงแม่
อืม
เก่งหนึงน้องไปว่าเฮาสิแบบว่าเฮ็ดจังไดมันก็เกรงใจเขานะแบบว่า
มือมือให้อยู่เป็นปกตินะบ่จัดว่า
เอาแบบนี้
เออเออมือนี่บ่จัดบ่จัดสิถ่ายเบื้องหลังมือบ่ต้นพี่น้อง
เป็นจั่งใดมือเราสั่นบ่ได้ใดเนี่ย
บ่อยากอยากให้แบบว่ามือเพิ่นนี่ออกรถนู่นทางได้เพราะว่าน้องมนต์นี่เบิ่งอยู่คลิปนี้อะนะ
อืม
เออบ่จัดบ่จัดจะไปจะถ่าย
มือมือมือเราสั่นบ่
อืมสวัสดีครับ ทุกคนนะมื้อนี้บ่ยอดก็
ลุ่มนี่
จะมาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะเป็นสคริปต์เบื้องหลังระหว่างบ่าวต้นนะพี่น้องบ่าวต้นมีผู้สาวมานำเด้บัดนี้ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยังมาจากไสเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวยอดก็จะขอถ่ายเนาะทางบ่โบ้เนาะ
สาวมีกระเป๋าบ่ฝากอันถือกระเป๋ามาให้แหน่ฝากอันถือกระเป๋า
ฝากแล้วซื้อกระเป๋าให้นี่
หึ
เออ
อ๋อ
เมียแล้วสิขาว
อืม
ฝากอันถือกระเป๋าแหน่บอกให้
อ๋อมันเป็นมันเป็นหยังถือกระเป๋านี่คือเพิ่นมีประวัติบ่หรือว่าจั่งใด
มันบ่เซิง
มีบ่มีเนาะคือสิมีเนาะ
อ๋อ
อ่าน้องฝากอันถือกระเป๋าแหน่
ผมว่าบอกเป็นตะอุกแท้
อย่า อืม
เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ปรับกล้องอยู่พี่น้อง
อ้า ปั๊บอยู่ปั๊บอยู่กองกระกองห่างอีก
อืม
เนี่ยน้องกำลัง
นี่ก็
เอ้ยค้าห่าง
น้องน้องกำลังแบบว่ากำลังทำอารมณ์อยู่ในการจะเฮ็ดคลิป
อืมๆ
มันยังบ่เซิงมันยังบ่เซิงพี่น้อง
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะก่อนก่อนจะได้คลิปหนึ่งนะพี่น้องเนาะก่อนที่จะได้คลิปหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ถ่ายหลายคลิปแล้วแกตาได้มันจะหน่อยหลายคลิปเด้ ก็ต้องได้คลิปสองแล้วคลิปสาม
อ๋อ อืมๆเนาะทางโบโบ้ก็จะเป็น
เอาโกย เข้าหนึ่งเด้อ
คนบิ้วอารมณ์ให้น้องเขานะ
ธุระแป๊บหนึ่ง
เป็นผมครับ
แล้ว คือคือเพิ่นเพิ่น
ว่าไงครับ
เพิ่นมาจากจากไสนี่เพิ่นนี่
คือน้องแกตาเพิ่นเฮ็ดงานอยู่แยกศาลาแดงนะครับเพิ่นก็ยังบ่รู้จักเราเนาะเมื่อมาพ้อเราแล้วเราก็บ่จักว่า
ถ่ายคลิปอยู่
ไผเป็นคนนิสัยจั่งใดแบบใดเพิ่นก็เลยยังบ่เอ่อปฏิบัติตัวยังบ่ทันถูกอย่างเช่นว่าสิถามไอ้ต้นก็จักสิถามจั่งใดจักสิเว้าผิดใจหรือแบบใดบ่
อ๋อก็เลยก็เลยจะเป็นผู้บอกสคริปต์เพิ่น
แม่นก็เลยอยากจะช่วยบอกช่วยเชียร์น้องเลานั่นนะ
อืม อ๋อมื้อนี้อยากมาถามความรู้สึกอ้ายเพิ่นได้บัดนี้
อืม
เนาะถือก่อนเขาเจ้าสิได้คลิปนี่เขาก็จะเอาคลิปหนึ่งก่อนนี่
เป็นจั่งใดผู้สาวหนังค่ะถามมาดิถามมาเนี่ย
เออ อยากถามความรู้สึกไอ้ต้นน่ะเป็นได้ได้ได้มาพ้อผู้สาวแล้วก็มีโอกาสที่ถือกระเป๋าอีกดิ
โอ้โฮ
คือแบบคือบ่ต้นกับบ่ได้เคยแบบมีผู้สาวงามที่นี่นั่งอยู่ข้างๆเทื่อใด
เฮ้ย
เออ
นอกจากเมีย
อ๋อ
อ้าวโฮ
เออนอกจากเมียนะ
แล้วอยู่เว้าเป็นแล้วอยู่เป็น
คือ
ครึ่งให้แน่นะ
เห็นผู้สาวแบบนี้น่ะ
ว่าหาก้อนหินให้แน่อ้าย
มันเป็นได้ กล้าอยู่ใกล้เพิ่นบ่เป็นได้คือว่าอยู่ใกล้เพิ่นได้
ฟ้องอยู่เนาะ ฟ้องเลย
โอ้ย
บัด
ฟ้อง
บ่ต้นก็คือแบบเก่งๆหน่อยหนึงนะ
เก่งๆหน่อยหนึงเนาะ
เก่งๆหน่อยหนึงแม่
อืม
เก่งหนึงน้องไปว่าเฮาสิแบบว่าเฮ็ดจังไดมันก็เกรงใจเขานะแบบว่า
มือมือให้อยู่เป็นปกตินะบ่จัดว่า
เอาแบบนี้
เออเออมือนี่บ่จัดบ่จัดสิถ่ายเบื้องหลังมือบ่ต้นพี่น้อง
เป็นจั่งใดมือเราสั่นบ่ได้ใดเนี่ย
บ่อยากอยากให้แบบว่ามือเพิ่นนี่ออกรถนู่นทางได้เพราะว่าน้องมนต์นี่เบิ่งอยู่คลิปนี้อะนะ
อืม
เออบ่จัดบ่จัดจะไปจะถ่าย
มือมือมือเราสั่นบ่
อืมเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้า
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เราสั่นแล้วสิอยากเบียร์บ่
ข่อยกับซันคือกัน
บ่จัดก็จะ
ทางนี้อยากเว้าว่าซั่น
บ่าวยอดก็จะมาติดตามนะพี่น้องว่า
ข้อยหิวข้าว
น้องเขาเนาะจะคุยเรื่องอะไรนะ
เออไอโฟนมันดีกว่านี้นุ้ย
อืมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็
เออ
คือบ่ได้ยินว่ะ
ตั้งมุมอยู่พี่น้อง
มันก็เป็นแบบนี้จ้ะ
ได้ยินแล้วได้ยินเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วได้ยิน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 
มันก็เป็นแบบนี้
ตรงถอนออกเด้
อ๋อเหรอ
อ้าวเปิดเสียง
เนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องชีวิตของแรงงานลาวเนาะพี่น้องที่มาทำอาชีพเสริมนะเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
โอเค
บางคนก็ได้ตังค์บ้างไม่ได้ตังค์บ้างก็ไม่เป็นไรพี่น้องเนาะก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยมาเจอกันนะพี่น้องถือว่าวันนี้ก็เป็น
ได้เสียบ
ดำประตูคือดำใช่ปะ
ถือว่าวันนี้บ่าวต้นเองนะพี่น้องบ่าวต้นเองก็
ข้อยสิแต่งให้
คือดำใช่ปะ
ตื่นเต้นนะ
บ่ข้อยมักกล้องข้อยดิบได้บอกก่อนเด้อหนึ่งกล้องดิบ
ตอนนี้ อืมอืมอืม
บ่มีการแต่งหยังเลยฟิลตรง
มีเอฟเฟกต์เนาะบ่
อืม
ฟิลเตอร์บ่มีเลย
มีหรอก บ่มีหรอก
ถือว่ามื้อนี้ก็บ่าวต้นเป็น
อันเขาเห็นข้อยย่างนำทางนี่เขาจื่อได้เลย
วันที่เก่งๆนะ เพราะว่ามีสาวๆเนาะมานั่งใกล้สาวๆก็ถือว่าเก่งๆนะคลิปนี้ก็บ่าวยอดจะแสบ่าวต้นเลยีนะ
สวัสด สวัสดีพี่น้อง อ่ามื้อนี้มาพ้อกับอ้ายชื่อแนวใดแนะนำตัวแหน่อ้าย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่าบอต้น Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามนี่เด้อพี่น้อง
ก็แก้วตาเองก็ดีใจเนาะได้มาพ้ออ้ายต้นเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพ้อเลาก็หลายๆคนที่เป็น FC อ้ายต้นก็น่าสิรู้เนาะว่าเลาเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง แต่ว่าอยากมาสัมภาษณ์ถามชีวิตการเป็นอยู่ของอ้ายเพิ่นว่าอยู่ประเทศไทยนี่
อืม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 
เพิ่นอยู่มาจักปีแล้วเนาะอ้าย
คืออยู่ประเทศไทยก็อยู่หลายปีแล้วนะเกือบ อ่ายี่สิบกว่าปีได้แล้วเนาะ
เกือบ20กว่าปีป๊า
แม่
ดโตพี่น้องบ่แม่นจะได้สัญชาติแล้วบ่นี่
บ่ได้คือว่าสัญชาติไทยเป็นสัญชาติที่ที่ขอยากที่สุดเนาะ
โอ
คือแบบเฮาก็อยู่ไปนี่แหละทำงานไปนี่แหละ
้ มีมีครอบครัวอยู่พี้บ่อ้าย
แม่นแม่นแม่นคือว่า
อั่นภรรยาเป็นคนไทยหรือคนลาว
คนลาว
คนลาวคือกันแล้วก็มีมีแบบมีมีลูกมีหยังบ่
แม่น แม่นลูกก็กำลังคลอดเนาะน้องเมษาก็ประมาณนี่วันนี้สี่เดือนพอดี วันนี้วันที่สิบเนาะ
ป๊า ดพี่น้อง
สิบมิอ่าสิบสิงหาสี่เดือนพอดี
อืม แล้วได้ อันขอขอเจาะลึกเด้อเว้าถึงเรื่องคลอดเนาะ การที่ไปคลอดอยู่โรงบาลประเทศไทยนี่ง่ายบ่เป็นจั่งใด
ถามว่า อ่า มันก็ยากง่ายมันก็แล้วแต่บางคนเนาะบางคนก็อาจจะใจบ่กล้าแน่แต่บางคนก็อาจจะบ่มีเงินแน่เนาะ
อืม แพงบ่อ้าย คันเว้าถึงว่าบ่มีเงินนี่
ถามว่าแพงบ่เนาะการแพงการถูกมันก็มันก็คือคือแต่ละคนอีกคือว่า
อือๆ
ถ้าเราคลอดเองก็สิประมาณอยู่20,000กว่าบาท
อ๋อ
คลอดเองนะถ้าว่าผ่าคลอดก็อาจจะตกอยู่20,000กว่าบาทหา40,000กว่าบาท
อ๋อ
อืมคือว่า อ่าน้องน้องเมษาลูกสาวอ้ายน่ะผ่าคลอดเพราะน้องโตใหญ่
ผ่าคลอดอ๋อ
ก็ตกอยู่ประมาณ40,000กว่าบาท
อืม สำหรับอ้าย อ้ายคิดว่าแพงบ่
สำหรับอ้ายบ่แพงนะบ่แพงนะถามว่าอ้ายมีเงินบ่คือว่าอ้ายก็บ่ได้มีเงินแต่ว่า
เนาะ อือๆ
ในอ่าพยาบาลหรือว่าแพทย์หมอที่ดูแลเราให้กำลังใจเราแล้วก็
อ
ห้องที่เราไปพัก
ื ม
เวลาคลอดพักพื้น ห้องพักพื้น
อาๆ อ้ายสามารถเว้าได้เลย
คือ
รีวิวได้เลยว่าเป็นจั่งใดที่อ้ายไปอะ
คือเป็นเป็นโรงแรมระดับห้าดาวเลยนะ
อืม
โอ้
เออถ้าว่าอ้ายเคยนอนโรงแรมระดับห้าดาวบ่แต่บ่เคยเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็อยู่ชั้น
โอ้
สิบแปด
ชั้น18
เออ
เออ ชั้น18ถามว่าอ่าลูกคนลาวนี่ มีบ่คนสิสามารถเกิดอยู่ชั้นสูงแบบนั้นพักอยู่ชั้นสูงแบบนั้นอ้ายก็เว้าได้เลยนะว่า
อืม เออ
มีหน่อยนะ
มีน้อยเนาะ
มีหน่อยที่แบบว่า
แต่ว่า
ไปนอนอยู่ไปนอนคลอดลูกอยู่ชั้น18อยู่โรงพยาบาลฝั่งไทยนี่นะ
อืมๆ แต่ว่าเจ้านี่ก็สุดยอดแล้วค่ะซั้น
เพราะว่าเฮา
ได้ได้มาเกิดลูกอยู่ชั้นสูงนี่
คือว่าเป็นหยังคือแบบว่าห้องเป็นโรงแรมระดับห้าดาวเนาะคือแบบว่า
อืม
เฟอร์นิเจอร์ครบ มีอ่ากาน้ำร้อน มีตู้เย็น
อืม
มีทีวี มีแอร์
โอ้
มีถ้วย
เออ
เออมีอาหารเสิร์ฟเช้าเย็นเที่ยง
จ่ายจบใน40,000
แม่น
ป๊อ
จบอยู่ฮะ
ก็บ่แพงคือเจ้าว่าถ้าพูดถึงการบริการหรือว่าเพิ่นรองรับเรา
บ่แพง แม่น แม่นคือว่าทุกๆชั่วโมงพยาบาลจะมาดูแลเรา
โอ้
ทุกๆสองชั่วโมง หมอจะมาหาเรา คือหมอกับพยาบาลต้องแยกให้ออกนะว่าอันนะคนนี้หมออันนี้คนพยาบาล
อ๋อ
เออ คือพยาบาลเพิ่นจะมาดูแลเราอยู่แล้วพยาบาลแต่ว่าหมอกับเพิ่นกับสับเปลี่ยนกันมาสองสามชั่วโมงมาครั้งหนึ่ง
อันนี้อันนี้สิถามถามไปเรื่องหมอกับพยาบาลนี่มันเป็นจั่งใดนี่
หมอก็คือแบบรักษาสามารถรักษาคนได้ แต่พยาบาลก็เป็นคนที่ช่วยหมอ
เพิ่นสิใส่ชุดบ่คือกันแม่นบ่
แม่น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 
อ๋อ เนาะ อ่า แล้วก็อยากรู้ว่า หลังจากเราไปคลอดลูกอิหยังแล้วบัดนี้ได้ใบแจ้งเกิดแล้วบ่หรือว่ายัง
ได้ได้คือแบบว่าเฮาสมมุติว่าเฮาลูกเฮาสมมุติว่า คืออันลูกอ้ายนี่คลอด วันที่10เมษาเนาะประมาณตอน3โมงบ่ายสามคือมื้ออื่นมาเพิ่นก็สิแล่นเอกสารเลย
อืม
คือหมอน่ะ
โอ้
พยาบาลเพิ่นสิแล่นเอกสารให้เฮาเลย ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องไปแจ้งเกิดนะ นี่ที่อ่าอำเภอย่อย คือมีมีอำเภอย่อยอยู่ข้างๆโรงพยาบาล
อืมๆ
เพิ่นประกอบเอกสารให้เฮาเฮาก็ไปยื่นอยู่อำเภอ
อ๋อ
ก็รอท่าให้เพิ่น เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อำเภอเพิ่นว่าประกอบเอกสารให้เฮา
ก็คือว่าเราคลอดมื้อนั้นเราได้ใบแจ้งเกิดบ่เกินอาทิตย์หนึ่งว่าซั้นซะ
คือเขาไม่ให้เกินน่าจะสิบห้าวันนะ
15 วันเออแล้วก็ได้เลย
แม่นถ้าบ่ต้นเจ้าบ่ผิดเนาะเขาให้ไปแจ้งเกิดภายในสิบห้าวัน ถ้าคุณไม่ไปแจ้งเกิดคือว่าผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอีกโอ
แม่นแต่ว่าคือเขาไปคือเขาไปแจ้งเกิดอะบ่พอสักนาทีเขาก็ได้เลยใบแจ้งเกิด
้ โอ้
เออ
ฟังเด้อทุกคน
แต่ระยะ
สำหรับไผที่แบบอันนี้
แต่ระยะเวลาของมันหะเขาไม่ให้เกินสิบห้าวัน
ไม่ให้เกิน 15 วันหลังคลอด
นะแม่น แม่น
เออประมาณนั้น
ถ้าเกินก็คือว่าผิดกฎหมาย อืม
อืม อืมๆแล้วตอนนี้ก็คือภรรยาอ้ายก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านอ้ายก็ทำงาน
แม่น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 
เออ
เลี้ยงลูก
อ้ายอ้ายมีช่อง YouTube แม่นแต่ว่า เพราะว่าน้องก็เคยเห็นอ้ายผ่านๆอยู่แต่ว่า
แม่น แม่นบาต้น Channel เนาะก็ฝากติดตามแม่น
บ่าวต้น Channel ทุกคนฝากกดติดตาม
ก็ เฮ็ดลงคลิปทุกมื้อหั่นแหละ
เกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับหยังอ้าย
ถ่ายไปทั่วเธอชีวิตประจำวันกินข้าวลงเธอก็ถ่ายลูกสาวลง
เออธรรมดาแหละเนาะคนเรามีลูก
อืม แม่นแม่น ลางเทื่อเห็นลูกซื่อๆก็ถ่ายพี่น้องใครเห็นลูกนำหมู่บ้านอิหยังก็ถ่ายลูก อืม
ฝากฝากทุกคนเนาะช่อง
อืม
แรงงานเรา Channel แล้วก็ช่องทางน้องแก้วตาเพิ่นก็
อืม
ฝากไปเบิ่งน้ำเนาะ
แม่น
แล้วก็คิดอันเท่าที่น้องเห็นเนาะน้องก็เป็นคนที่สมัยใหม่ว่าไงซะวัยรุ่นแหน่เห็นเขาเฮ็ด YouTube นี่เห็นแต่รุ่นส่ำน้องเนาะแล้วก็ส่ำอ้ายก็มีแต่ว่าส่วนน้อยแต่อยากรู้ว่า แรงบันดาลใจอิหยังที่เฮ็ดให้อ้ายอยากเฮ็ด YouTube อยากเฮ็ดช่องอันนี้ขึ้นมา
คือนี่คือคือ
จุดเริ่มต้นเลยซะ
คืออ้ายนี่อ้ายเป็นคนแบบว่าอ้ายบ่บ่บ่แค่งานอ้ายเฮ็ดทุกอย่าง
เฮ็ดทุกอย่าง
มาอยู่ประเทศไทยบ่แม่นว่าคืออาชีพอ้ายตอนนี้คือขายหมูเนาะ
อือๆ
ขายหมูแต่ว่า เวลาว่างก็ไปแบกน้ำแข็ง
โอ้
เออลางเทื่อคนมีคนมาจ้างไปล้างห้องน้ำหรือว่าถูบ้านมันหยังอ้ายก็เฮ็ด
อือ
อ้ายคิดว่าสิ่งใดที่มันให้เฮาได้เงิน ทุกอาชีพอ้ายเฮ็ดหมด
เฮ็ดเบิด
ถ้าบ่ผิดกฎหมาย
ดี ดีหลายอ้าย
อืมถ้าบ่ผิดกฎหมาย
แล้วไปมาจั่งใดจั่งได้มารู้จักกับการเฮ็ด YouTube แล้วมันได้เงินเปิดช่องนั่นนี่สร้างรายได้ได้
คือได้ยินคำหนึ่งเขาว่าเงินอยู่ในอากาศ
โอ้
เงินอยู่ในอากาศเฮาก็เลยคิดว่า
อา
โอ้เฮ็ดจั่งใดน้อเฮาเฮาอยากเฮาอยากได้เงินในส่วนนี้หั้นนะก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆก็เลยแบบ ถือว่าประสบความสำเร็จนะตอนนี้ แต่ถือว่าบ่ได้บ่ได้หลายคือคนอื่นเนาะก็พอได้เดือน2-3,000ก็มันก็มันมันก็เป็นแรงบันดาลใจเฮาเป็นความหวังของเฮาว่าเฮาเฮาจะจะสามารถหาเงินอยู่ในอากาศ
อือ ๆ มันเป็นงานเสริมเนาะ แม่นอ้าย
อืมนอกจากงานประจำเฮาเนาะถ้าว่าเฮาเฮ็ดงานแต่หน้าเดียวมันก็สิบ่กุ้มครอบครัวนะเพราะว่าลูกก็ต้องมีล่ะซื้อแพมพงแพมเพิร์สเนาะเข้าห้องเข้าห้องอีก
แม่นอันนี้มีกำลังใจหรือว่าคำปลอบใจหรือว่าส่งให้รุ่นน้องที่เพิ่นอยากเฮ็ด
มื้อนะเฮาต้องแบบ สำหรับคนรุ่นน้องที่อยากเฮ็ดก็คือแบบว่า
อ่าให้กำลังใจเพิ่นแหน่
คือว่าสำหรับคนใดที่แบบว่าเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะคนเราต้องมีอ่าระเบียบในตัวเองต้องมีกฎอยู่ในตัวเองเนาะเราต้องแบบว่าอ่าตั้งความหวังให้ตัวเองว่าง่ายซะต้องมีระเบียบวินัยต้องถ้าเฮ็ดคลิปก็ลงทุกมื้อเนาะ
อือ
คอยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆบ่งใดสิบ่ดีเราก็ต้องต้องเปลี่ยนปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะคือกันกับเราเขียนหนังสือนั่นแหละทุกคน คือของป .1 อาจจะเขียนบ่งามเนาะของป .2 ก็งามขึ้นของป .3 ก็งามขึ้นของป .4 ก็งามไปเรื่อยๆพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น โอ้ อ้าย จะเว้ามื้อนี้ก็คือบ่แม่นแต่ท่านผู้ชมที่ได้รับ คนสัมภาษณ์ก็ได้รับนำเนาะ เพราะว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่หาเวลายากที่สุด
อืม
หาเวลายากที่สุดเลย
คือคนเฮาอะเวลามีเท่ากัน 24 ชั่วโมงแต่ว่าคุณจะบริหาร
อืม เวลายังไง
ในเวลายังไง เออ
เออ แม่น นี่ขึ้นกับตัวเรา
คือคือคืออ้ายนี่ตอนแรกนี่คืออ่าแฟนอ้ายไปทำงานเนาะตอนแรกคือไปล้างถ้วยล้างหยังซอยเฒ่าแก่เพิ่น
อืม
อ้ายเลี้ยงลูกนำอืมเลี้ยงลูกมื้อหนึงก็ไว้ลูกมื้อหนึงก็คุยเว้าในหน้าจอในคลิป
โอ้ อ้าย
อืม
เจ้าสุดยอดอีหลีเจ้าสุดยอดอีหลีอ้าย
เว้า มันก็ ก็ญาติเวลาเฮ็ดหั้นแหละเนาะญาติเวลา
ป๊าด ทุกคน ข้อยก็ <laughs> เว้าบ่ออกว่าพ้อแบบคนแท้เลยทุกคน
อืม
คนแท้ คนเฮ็ดจริงทำจริงก็คือ อ่า สิว่าจั่งใด ถามแหน่อ้าย ตอนนี้อ้ายอายุเท่าใด
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง แต่ว่าหน้าตาอิหยังเลา ความคิดเลาก็คือทันสมัยคือวัยรุ่นนี่ทุกคน
คือแบบว่า บางคนเนาะรุ่นอ้ายก็อาจจะความคิดก็จะโบราณไปแล้ว รุ่นอ้าย
แม่นความสี่สิบสอง
แต่ว่าคือ
คันสิเปรียบเทียบว่าอยู่ทางคนบ้านเราเขาก็สิอยู่ไร่อยู่นาเขาแหละเขาหย่าแหละ
แม่นอาจจะความคิดแบบเผลอๆลิ้นโทรศัพท์บ่เป็นซ้ำบ้านเรา
แม่นความ
แต่ว่า คืออ้ายอ้ายคิดว่าเปรียบเหมือนโทรศัพท์เนาะเอาขออนุญาตแบบเอ่ยชื่อซะ Samsung
อือ
มันต้องอัปเกรดตลอด มันต้องอัปเกรดเวอร์ชันตลอด
แม่น
อืม ในเวอร์ชันเก่าๆก็อาจจะรับแต่ 3G แม่นบ่ล่ะ เจ้าบ่พัฒนาหา 4G 6G มันมันก็บ่ได้ขาย คือกันกับ
โอ้
กับแนวคิดเรา
แม่นแม่นแม่น
คือกันกับแนวคิดเราเราเป็นคนแบบรุ่นเก่า แต่ว่าความคิดเราอยากเก่า อืม
ชื่นชมอ้ายลาวสุดท้ายฝากได้อ้าย
ก็ฝากติดตามด้วยเด้อทุกคนฝากติดตามช่องบ่าบ่าวต้น Channel เนาะบ่าวต้นก็อ่าเป็นคนลาวคนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีครอบครัวอยู่ในประเทศไทยเนาะเลี้ยงลูกน้องเมษาอยู่ในประเทศไทยเนาะแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าก็อยากให้ลูกเขาโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยทุกคนอยากให้ลูกแบบว่าอ่าศึกษาและก็เรียนรู้ในสังคมที่เพิ่นพัฒนาแล้ว สังคมที่พัฒนาทางด้านจิตใจและก็อ่ามนุษย์ทุกคน
ลืมถามเนาะตอนนี้ขอสำคัญเลยก็มาถามตอนถ่ายคลิปทุกคนบ่ว่ากันเด้ออ่าอยากรู้ว่าอ้ายเลานี่คนลาวนี่อยู่แขวงใด เมืองใดบ้านใดประมาณนี้นะ
อ้ายอยู่สะหวันนะเขตเนาะ
สะหวันนะเขตสำเนียงทุกคนก็น่าสิรู้เนาะว่า
สะหวันนะเขต สะหวันนะเขตสะหวันนะเขตเป็นแขวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว
แม่นแม่น
แล้วก็สะหวันนะเขตอ่าเป็นแขวงที่มีเมืองหลายที่สุดในประเทศลาว15ตัวเมืองบ่มีบ่มีแขวงใดแล้วที่ใหญ่ส่ำสะหวันนะเขต
สิบห้าตัวเมือง แม่นอยู่บ้านใดอ้ายเอ้ออยู่เมืองเมืองหยัง
อืม เมืองจำพรกับเมืองอ้ายก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสะหวันนะเขตอีก
เมืองจำพร หลายคนเลยเมืองจำพรนี่เนาะก็คือแบบอยู่ในกรุงเทพก็พอหลายส่วนหลายก็เมืองจำพรแขวงสะหวันเมืองไกรสอนแหน่อ่า
อืม แม่น แม่น แม่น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 
สิถัดมาไปจั่งซั้นบ้านเด้อ้าย
บ้านนี่บ่ขอออกชื่อได้บ่บ้านเนาะ
ได้ได้บ่ออกก็ได้
บ่ออกชื่อเมืองจำพรแล้วกัน
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อติดตามอ้ายเพิ่นนำแล้วก็ติดตามแก้วตานำสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจบคลิปจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นี่แหละพี่น้องเนาะก็เป็นอันนั้นนะสองหนุ่มลาวสาวลาวนะพี่น้องที่นั่งคุยสัมภาษณ์กันเนาะ
ปิดให้แหน่
ซึ่งว่าบอยอดเองก็ได้มาถ่ายพี่น้องบาโวก็มาจิ้มให้เนาะนี่ก็เป็น
มา
ภาพบรรยากาศเบื้องหลังเนาะเป็นเป็นเป็นอย่างเขาห้องอะ
มาดูแล เป็นน้อง ฮะ
สปอนเซอร์
บริการบ่หรือว่าจังไง
เป็นเพื่อนนี่เหรอ
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
กูอยู่ในกลับนะคือเนี่ยวะ
คอนวอยบอก
คนบ่
ไม่ไม่
เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบอยอดกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับมาต้นครับ
ยึดเอาบ่
สวัสดีครับผม
ไปเดี๋ยวน้องก็ไปเลยเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาให้น้องก็ไปเลยเด้อ